โอเคครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่กิจกรรม TGPL Play with You ครับกับอยู่กับผมนะกิ้งนะ ก็อยู่ในโหมดออกสะพานครับวันนี้ครับ เราลองเล่นก่อนเกมแรกครับ ก็มีทางผมนะ TGPL
Welcome to the Howling Abyss.
TV ครับ เล่นไลน์ครับ มีนินจาโรลิ คอนครับเล่นเจนะ
You hear me sound the horn.
คุณออแคสเด โฟเอวันครับเล่นมอร์กันน่าครับ
Watchers have returned. That happens, you must come at once.
คุณ EMDH Banking ครับเล่นทางบิดแข่งครับ
Bring an army. Bring 10 armies.
แล้วก็ GMD เธอ นะ เล่นวารัส
Throw those damn Watchers
ตัวเก่งของเขานะ
back into the abyss.
แล้วก็ส่วนทางฝั่งทีมสีม่วงครับ ยอดมนุษย์ LOL ของเราครับ ก็มีคุณ G2H ซินเวียครับ มี 3210 นูบครับ แล้วก็ 0123 ครับ ชื่อแกติดต่อกันนะ เราไม่เป็นไรครับ มีแลปสตาร์ครับก็เล่นเจครับ มี
Minions have spawned.
นามา จังนำครับ เล่นมาสเตอร์ยีแล้วก็ ทูซ่า
I reckon the whole world must be ruled by the Iceborn now, right?
ร้อยครับเล่น ทาง มิดฟอร์จูนครับโอ้โหเราครับ เราเนึงใจเย็นๆใจเย็นๆเราใจเย็นๆก่อน
For Freljord.
นี่ครับ ลงเลือดไม่ซื้อครับ ซื้อแต่ของมานาครับ เอาเข้าไปครับ สู้ๆครับที่เอ็นสู้ๆนะ ก็โอเคครับ เราก็มานะครับ นี่ครับฝั่งมีเจครับ แล้วมอกกาน่าล็อกไว้ขู่แล้วเนี่ยวารัสโดนกับวารัสครับ เจมส์แบงกิ้งครับโดนอะไรเข้าไปไม่รู้ว่าไม่เลื่อนเหลือแค่นี้ครับ เรามาช้าไปนะ นี่ครับเราสาย last shot อยู่แล้วครับ เจมส์แบงกิ้งนะก็เล่นเป็นบิดแข้งนะ skin นี้สวยงามมากครับ อย่างที่เห็นด้วยกันนะ ส่วนฝั่งนู้นครับ มีเชนครับ มีทางเจครับมีมาสเตอร์ยีแล้วก็มีทาง มิดฟอร์จูนแล้วดึงมาโอ้ไม่โดนโอ้เราเข้ามาเลยเนี่ย ดิเข้าดิเข้าดิโอ้โหนี่ครับรอร้องอยู่ครับ เดี๋ยวเราฮิวให้ก่อนดีกว่าไหมโอเคครับฮิวไปฮิวก่อน ล็อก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  ล็อกไม่โดน นะครับเพิ่มให้ทุกอย่างครับ เรามีทุกอย่าง เราอยู่เฉยๆครับ เราก็มีความสุขกับการอยู่เฉยๆของเราครับ แล้วยี่ เดียมเดียนแบงกิ้งครับ ล็อกโดนมาสักทีแล้วน้ำตาผมจะไหลครับโอ้นี่ครับแต่มองกันหน้าครับ ใส่ Dark Binding รัวๆครับ นี่ครับ เจทางคุณนินจาโรลิคอนครับ ก็โอ้เลยแล้วดึงมาโอ้โหนึกว่าไม่โดนแล้วมันได้ยีนิดเดียวอย่าครับไม่เข้าเส้นชัยครับ เส้นชัยมันไม่ดีครับ เรามีเส้นชัยสีฟ้ากับเส้นชัยสีแดงครับถ้าเกิดเราเข้าเส้นชัยสีแดงครับ เราจะโดนเส้นชัยผูกคอตายครับคุณธีทวัฒน์ครับ ถ้าเกิดเข้าเส้นชัยสีฟ้าครับ เราจะได้ เดินไวมากขึ้นครับ อ้าว เนี่ยครับเส้นชัยสีแดงครับเนี่ยอันนี้เราไม่เข้าครับ อันนี้มันเส้นชัยสีแดงครับ แล้วมัดอุ้ยแล้ววัดเส้นชัยสีฟ้ามานี่เก็บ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 ครับเก็บครับเก็บครับ นี่ครับผูยืนอยืนอไม่เก็บมาเก็บแล้วอ่ะ มีอะไรครับ มีบั๊กด้วยอ่ะ ผมโปรโมทไปตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วคุณอีคิวบ้านเดี๋ยวเกม2ค่อยว่ากันครับ โอ้ยอาย เฮ้ยเราไม่ได้ใช้ skill เลยเนี่ย เส้นชัย จริงๆทั้งสองฝ่ายครับเส้นชัยทั้งสองฝ่ายครับ แล้วดึงมาติดเชนกำลังจะตายเจนโดนล็อกไว้แล้วก็เป็นบัตรลัดเบิร์ดบัตไม่ตายไม่ตายโอ้โหแล้วรอดไปกลับไปโอ้โหแกบวกอะไรกันเนี่ย บวกกันไม่ตายอ่ะ โอ้เชนรอดเฉยครับ เชนรอดเฉย โอ้ย ใช่ครับเราต้องเป็นหน่วยซ้ำครับเราอยู่หน่วยหน้าไม่ได้ครับเนื่องจากคำว่าหน่วยหน้า สำหรับเราคือชีวิตครับ โอ้มีแหลกด้วยมีบั๊กด้วยครับยังไงก็ แล้วดึงก็ดึงครับดูก็ดึง นี่ครับเส้นชัยครับแต่ โอ้ เราก็กลัวเส้นชัยเอาเราจะดึงมาติดแล้วเป็น first blood แล้วเจนเข้ามาเจนโดนล็อกไว้แล้วเจนโดนโป๊ะไปเรียบร้อยเป็นไรเก็บเจนไปได้แล้วดูครับหัวเจตามมาคุกหัวเจเหมือนกันแล้วครับเจกำลังจะกลับบ้านครับแต่กลับไม่ได้แน่นอนครับกลับไม่ได้หุ่นแล้วเขาเลยเป็นฟอสไลด์ทิ้งผมไปทำไมแล้วเราก็ป่าแล้วก็เป็นวาระเก็บเทเธอครับยีเก็บคิวลาสไม่ได้ครับ เราว่าเราไม่แหลกนะ โอเคครับก็สู้ๆครับลอง reconnect ใหม่ดูนะใครนี้แหลกครับ ทาง JP Head Banking ครับเมื่อกี้รอดตายไปได้เฉยด้วยครับ นี่ครับมี overload แล้วครับ โอ้โห เราล็อกมาโดนครับโดนแล้วโดนแล้วเนี่ย overload ใส่ overload ใส่แล้วปาไปหนึ่งทีแล้วเป็นเนี่ยครับทางบีบแกครับที่ล้าจอดไม่ได้ครับแล้วโอ้โหดีจะเข้าครับเราจะเข้าครับ เราเป็นพวกบ้ากำลังครับ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บนี่ครับเส้นชัยเขาวางคู่กันไว้ครับ กลัวหูยเยี่ยมเนียนแบงกิ้งครับลองไม่โดนครับ ใช่ครับเราเป็นหน่วยซ้ำนะดูจากสกอร์เราได้ครับตอนนี้6 นาทีก็ผ่านมาแล้ว โอ้โห เขามีเส้นชัยเขามีเส้นชัยของเขาเรามีเส้นชัยของเราครับ ต่างคนต่างมีเส้นชัยของกันและกันครับ โอ้โหโดนโอ้ยโอ้ โอ้โน โอ้ โอ้ยืนแถวหลังเลยโดนดอกนี้เข้าไปแล้วเอาล่างมาเป็นเจแล้วเป็นวีแกนที่เก็บแต่โดนเจได้แล้วเราโอ้โหโอ้ยแล้วเนี่ยครับทาง โอ้โหนินจาโรลีคอนครับเป็นบอลตะไลมาเข้าใกล้ผมเจเลยทุบหัวแบะไปครับก็ตะกี้ครับเป็นทาง เจที่เก็บไปได้ครับเจเก็บเจแล้วไลท์ก็โจเจเก็บแล้วก็ทางมองกันหน้าครับตามไปเก็บละมาได้ยิงได้ส่วนวารัสครับตามไปเก็บบีแก๊กได้แล้ววารัสกดบาเรียนแล้วหนีเข้าป้อมทันทีครับแล้วมองกันหน้าเลือดเหลือเท่านี้ครับเลือดเหลือเท่านี้แล้วกดแบ็คคิวมาครับแล้วก็เนี่ยรับไปที่ไม่ส่วนเหลือเกินแต่เป็น double kill ของทางวารัสครับแล้วเป็น triple kill ด้วยตามครับที่เก็บวารัสได้ตัวหนึ่งครับแล้วนี่ครับเจเข้ามาโดนกำแพงของนายเจสีม่วงเข้าไปครับลอยไปครับตอนนี้ครับ score kill เป็น6-6แล้วครับ
Welcome.
score kill ตอนนี้ก็6-6ครับ มีอันนี้ออกอะไรได้มั่งครับ ออกนี่ก่อนเลยครับเราไม่สนใจครับ บีแก๊ก โอ้ย ตอนนี้ปิงผมไม่รู้ว่าขึ้นเท่าไหร่อ่ะดิ ผมไม่ได้เช็คครับแต่ปิงผมไม่เยอะนะนิดหน่อยๆครับ แล้วโอ้มีแก๊กขึ้นมามีแก๊กขึ้นมาแล้วนี่กดแบ็คชิวไว้ให้สวนเหลือเกินสวนกันแล้วโอ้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 เอาล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้แล้วล็อกเข้ามากำลังจะตายกำลังจะตายแล้วโดนล็อกไปแล้วเนี่ยโดนหัวรัดอะไรยิงกันเป็นวารัสที่เก็บทางไหนไม่ได้ครับแล้ววารัสทางฝั่งของเจเจเฮิร์ตอันตีครับล็อกไม่ได้3ตัวแล้วเนี่ยครับเป็นทางเจครับที่เก็บทางมันจะยิงแล้วโอ้โหทางเจครับเข้ามาครับแปลงเป็นคอนะครับดูหัวเจฝั่งสีม่วงแบกไปแล้วตอนนี้เจกำลังหนีเอาชีวิตรอดครับมีเจไล่ตามมาแล้วก็เป็นวารัสที่เก็บวารัสไม่ได้ครับทางเจพีเฮิร์ตเก็บ triple kill ไปแล้วครับแล้วก็เป็นแคทที่เก็บเจไม่ได้คนสุดท้ายครับ จบครับแทบจะยกทีมครับ เราครับ <laughs> เข้าไปทำไมครับจอดตะกี้ครับ แบก AFK โอเคครับ เดี๋ยวหูงั้นรีบจบเกมครับจะเล่นเกมหน้าไวๆเนาะ เราไม่ได้ตายกับคนแรกครับมันคือเหยื่อครับเราเป็นเหยื่อให้เขาเราต้องแบบ เข้าไปครับยังไงร้อยทั้งร้อยครับเราก็ต้องตายอยู่ดีครับเราสู้ตายแบบมีคุณค่าดีกว่าครับ สุดยอดอ่ะ มีคนหลุดครับมีฟอร์จูนหลุดไปครับไม่ได้เข้ามาเล่นนะ เอ้ยดึงไม่โดนนะเจมส์แฟรงกิน กำแพงมาคู่ดูครับเกากำแพงฟันใส่กำแพงกันเองครับ ไม่เอากำแพงเขาไม่เอากำแพง เขากลัวกำแพง โอเคอ้าวเจแล้วเนี่ยเป็นวันละที่เก็บเจไม่ได้แล้วโอ้มีแก๊งกำลังจะตายครับแต่กดบาเรียตัวเองไปแล้วมีใครเข้ามาไม่รู้เป็นมัตตยีครับเป็นไรที่เก็บไม่ได้ยิงได้แล้วก็เจครับเก็บเจไม่ได้ครับโอ้โหมียิงสวนท้ายไปด้วยครับโอ้และนี่ครับ ไอ้เกียบ โอ้ยลัดช็อตลัดช็อต ลัดช็อตแหกแหกครับแหกแหกไป เนี่ยง้างนานมากแล้วยิงว้าว ไม่ออกครับ เอ้าอู้แล้วแฟดหนีครับแฟดหนีแฟดหนี อ้าวครับ นี่ครับแล้วก็เป็นไลท์กันที่เก็บซาวารัสไปได้โอ้ได้เฉยดุยครับเนี่ยครับการลัดจอดที่ดีครับ เอาเน็ตเน่าเด็ก ผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครั้งเกมหน้าก็มีครับเกมหน้ายังมีอยู่นะ นี่ครับ เกมฝั่งนั้นเราเข้าใจครับว่าผลไม่ครบครับเราไม่ได้ว่าอะไรทั้งสิ้นครับเราเข้าใจแล้วเรื่องปัญหาอินเทอร์เน็ตครับมันเป็นเรื่องสุดวิสัยของเกมเมอร์ทุกคนครับ เกมเมอร์ทุกคนต้องเคยเจอครับปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ เดี๋ยวเกมหน้าครับเกมหน้าครับใครที่สนใจก็เตรียมตัวรอครับเข้าเกมรอไว้ได้เลยครับ แล้วแบงกินเย่แบงกินดึงมาดึงติดไปทางโอ้ยเป็นยีอะไรยีก็ตายครับโดนนายเจงกันไปได้แล้วดูครับวารัสครับคุณซินวาครับนี่ครับเก็บ double kill ไม่ได้ครับเก็บไลท์ก็เก็บ ทางวารัสของฝั่งผมไม่ได้แล้วโอ้โห นักไปดิ้งได้สวยแล้ว power shot มาไอ้ power shot ป่ะ ไม่รู้ครับแล้วนี่ครับเก็บยิวมาแล้วโอ้โหแล้วยิงครับดีครับเอาตัวมาขวางกำแพงไว้ก่อนแล้วแปลเป็นคอนดีแล้วเนี่ยมีการโดนสวนกลับมาโดนกลับมาแล้วดูครับแบงกินนี่เล่นโอ้โหทาง แบงกินนี่เล่นทางเนี่ยครับบีแข้งครับตามเข้ามาซ้อนช่วยทาง ตะกี้ได้สวยมากครับแล้ววารัสก็เก็บทางบีแกงไว้ได้ครับ วารัสฟังผมหรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับ
Freedom is worth dying for.
ตอนนี้ครับเอาแล้วครับ ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปครับ อยากได้แฟดจริงๆโอ้ย แบ็คชิวมาครับแบ็คชิวมา นี่ครับเรื่องนี้นะ ไม่ใช่อ่ะ โอ้แล้วเจครับยิงผ่านเนี่ยครับยิงผ่านเชือกมาครับ ยิงผ่านเชือกมาครับ ไอ้ลอกมาโอ้ยโดนมอเตอร์ไซค์ไอ้เดินจะ ตะกี้ครับ GMDS แบงกิ้งกันตะกี้ครับโอ้ยเราก็รอจ้าจ้าอยู่นั่นนะครับ ไม่ดึงละที โอ้พ่อจะใจนิ่งไปไหนไม่รู้ครับ โอ้แล้วพ่อจะนิ่งไปไหนโอ้แล้วมันตะยีโดดเข้ามาฟาดนะโอ้โดนแล้วแบงโดนทุกอย่างโดนทุกอย่างโดนทุกอย่างแล้วเป็นวาระฝั่งนู้นแล้วที่เก็บทางวาระฝั่งผมไม่ได้แล้วเขาไล่มาต้องหนีแล้วต้องเดินแล้วเปิดวอลนี่พอเปิดวอลพอเปิดวอลพอครับเปิดวอลเปิดวอลพอเปิดวอล วอล เรียบร้อยครับเป็นทางเจที่เก็บ double kill ไม่ได้ครับเก็บไลท์เก็บเจเจไม่ได้แล้วมอกกาน่ามาครับแล้วกดโซเจเกอร์ใส่ครับเนี่ยครับเต้นโซเจเกอร์อยู่ครับแล้วก็เก็บทางมาแล้วไม่ได้แล้วเนี่ยครับกำลังจะเก็บอีก2ตัวเปิดแบ็คคิวมาแล้วโอ้โหทางเจครับพยายามยืนสู้แล้วโอ้โหไม่ไหวครับเป็นเจที่เก็บมอกกาน่าไปได้ก่อนครับ เราโดนเป็นเรื่องปกติครับ เราใช้คำนั้นครับ เราโดนจนชินครับชีวิตช่วงนี้ครับ ถ้าเกิดเราไม่โดนนี่ครับถึงจะแปลกครับ ผมนึกว่าเป็นมูเทอร์ไลเซอร์ครับฝั่งนี้เป็นลาวิปเปอร์ครับ โห GMD เธอแล้วออกเป็น Infinity Edge กับ Scatter มาครับ นี่ครับมันพิลิก Scatter ช่วยในการกดดันเลนได้ดีมากขึ้นนะแต่เลนนี้มันไม่มีปัญหากับการกดดันครับนี่ครับอยู่ที่คนนี้คนเดียวครับ นี่ครับตามเข้ามาดีครับ เดินตามหลังเขาไว้ครับไม่มีอะไรกล้ายุ่งแน่นอนครับสำหรับทาง GMDS Banking ครับ นี่ครับดูครับใครจะกล้ายุ่งกับแกครับหลอกโดนกระทากไปกระทากไปโดนแล้วมาครับเจนมาเจนมาโอ้เจนลูกแผ่นแดงนี้แล้วก็แผ่นนี้ไปแล้ว เรากดยิวแล้วดูครับแนวหลังครับเป็นวาระที่เก็บเจไม่ได้ครับแล้วก็ทางเจเก็บเจไม่ได้ครับแล้วครับแล้วเราครับโอ้โหเจ็บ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 แล้วมิสฟอร์จูนมันจากไหนไม่รู้ครับเป็นทางเจที่เก็บมิสฟอร์จูนไม่ได้ครับแล้วเอาคอรันจะตายแล้วใครเบสบอลสไลด์หนีใครเบสบอลสไลด์หนีครับนี่ครับแล้วก็คอยกินตายไม่ตาย เป็นวาระที่เก็บ triple kill ไม่ได้ครับ ไล่ยิงเจไล่ยิงมอร์กาน่าแล้วก็ไล่ยิงไล่ครับ เมื่อกี้ครับท่านผู้นำไปตีป้อมอยู่ครับ ท่านผู้นำไปตีป้อมไม่หันมาช่วยผมครับ นี่ครับท่านผู้นำครับโดนลุมครับโดนลุมแล้ววิ่งหนีแล้วมิดฟอร์จูนการตีเข้ามาการตีเข้ามาแล้วหูนี่ครับมาตีไล่ฟันตามครับแต่โดนวารัสครับ นี่ครับ ง้างลวกไปโอ้โหแล้วเป็นทางมีดแข็งแล้วที่ดึงทางวารัสมาตายแล้วเจครับเก็บมีดแข็งไม่ได้ครับแล้วตอนนี้ครับเตรียมเดียเธอเจวารัสโดนลุมแล้วก็เป็นวารัสครับที่เก็บทางมิดฟอร์จูนไม่ได้ส่วนทางเจครับก็เก็บวารัสคืนไม่ได้เหมือนกันครับต่างคนต่างเสียครับ แล้วป้อมจะแตกตีป้อม
The enemy's inhibitor is respawning soon.
เกมในตาตะกี้ครับเราไม่รู้ว่าใครผิดครับ ปอม เราน้ำตาแทบไหลครับเมื่อเห็น GMD เธอ ใจเย็นครับ เราบอกเลยครับว่าต้องใจเย็นก่อนนะ เอาตั้งต้นใหม่ตั้งต้นใหม่ครับ โอ้ยดึงมาโดนเจเลแฟดหนีมาแล้วกระโดดล็อกไปแล้วเป็นเจที่เก็บเจไม่ได้ครับแล้วครับเข้ามากันแล้วครับมิดฟอร์จูนครับมิดฟอร์จูนครับเขาจะไปไหนครับกูโดนเอาแล้วทอนมาติดผมนะทอนมาติดละจ้าทอนมาติดละจ้านี่ครับกูปาดกันใหญ่โดนกันใหญ่แล้วเป็นเจที่เก็บทางมาแล้วไม่ได้ครับแล้วดูครับกำลังจะวิ่งหนีครับสำหรับทาง เจครับแล้วก็ไม่รอดครับแล้วมาสเตอร์ยีอยู่คนเดียวครับแล้วมาสเตอร์ยีอยู่คนเดียวมาสเตอร์ยีอยู่คนเดียวล็อกไปแล้วเป็นไรที่เก็บ ทางเคนไม่ได้แล้วก็เจก็เก็บทางมาสเตอร์ยีไม่ได้ครับยกทีมทันทีครับ เอ ส
Your team has destroyed an inhibitor.
ต้องขอบคุณ GMDS Banking กับ JD มากครับยี่อุตสาห์ครับ โอ้โหโดนเลเซอร์ยิงครับเราไม่เล่นด้วยครับเลเซอร์ครับแล้วล็อกไว้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับจบเกมทันทีครับจบเกมแรกครับ ทะแดน ขอบคุณ GMD ทั้งสองคนมากครับ